อัปเดตข่าวรับเช้าวันใหม่กันอีกครั้งกับข่าววันใหม่ ต่อด้วยรายการพันไม้และภาพยนตร์จีนตำนานอักษรกระบี่ต่อด้วยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ค่ะ ช่วงนี้เรามารับชมรายการของทางช่องสามกันต่อเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ความเจ็บต้องมีวันหายไม่ต่าง
มาแล้วชาเขียว
โมสิ เอามาดิไอ้ดอน แผ่นเป็นร้อย
ไม่เป็นไรหรอก เอ เจ ดี วี ดี เล่นได้ไม่เลือกแผ่น